กินอะไร หืม อะไรลูก มันกินอะไรคะ ฮะ ว่าไงลูก นี่ไง นะ มันกินอะไรลูก โอ้ โอ้ หลงรัก หลงรักแล้ว ดูน้องสิคะ ถ้าได้กลิ่น สำหรับทำความสะอาดห้องน้ำน่ะ กลิ่นเนี้ย น้องจะชอบมากเลย ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ดูสิเคลิบเคลิ้ม หลงรัก แทบจะกลืนกิน แทบจะกลืนกินเลย มันแทบจะกลืนกินเลยนะ ไอ้ตัวแสบ โอ้หมดเรี่ยวหมดแรงเลย หมดเรี่ยวหมดแรงเลย หลงรัก ชอบจริงๆเลยกินอันนี้ ชื่นใจใช่ไหมชื่นโอ้โหชื่นใจ โอ้กัดด้วยกัดด้วยชื่นใจ อืม อืม โอ้ย โอ้ย มันชื่นใจฮะชอบฮะมาร์คตูดัส โอ้ย <laughs> โอ้ย โอ้กัดมามาโอ้ โอ้ย ชอบจริงๆกิน กินนี้ ดูน้องสิ โอ้ อืม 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 อ๋อ ว้า อืม